คู่ขวัญดาราดัง อั้มอธิชาติ ชุมนานนท์ ควงหวานใจ นัทมีเรีย เยี่ยมชม กิจกรรมสัญจรสอนการทำอาหารพื้นเมือง โดยใช้วัตถุดิบท้องถิ่น สร้างรายได้งดงามเป็นอาชีพเสริม ของสมาคมการค้าภัตตาคารร้านอาหาร และบันเทิงเชียงใหม่ โดยเชฟรัน นายจรัญ ที่พึง นายกสมาคมภัตตาคารร้านอาหาร และบันเทิงเชียงใหม่ พร้อมนายจรัญชัยวงศ์ เลขาธิการผู้จัดการมวลชนทีวีออนไลน์ และคณะทีมงานเชฟกระทะเหล็กให้การต้อนรับ
ไก่นี่แกงหยวกใส่ไก่ไก่บ้าน
แกงหยวก
ก็เป็นต้นกล้วยนะครับ
อ๋อหยวกกล้วย
ต้นสมมตินี่เป็นต้นกล้วยฮะเขาเอาตรงกลางเขา
อ๋อ
เอาไส้ในมันครับ
อ๋ออ๋อเขาทานได้ด้วยเหรอเชฟ
เอาไส้ในมัน ครับเนี่ยมาแกงใส่ไก่บ้านไก่วุ้นเส้น
ไก่บ้านด้วย
ครับผม ไก่บ้านใส่วุ้นเส้นครับ
อ๋อครับ
อันนี้แกงหัวปีครับผม ใส่หมู
แกงหัวปลี
ใส่กระดูกหมู
ครับ ครับ
ครับผม
จริงๆที่บ้านเนี่ยผมชอบทำหัวปลีเอามาทานเพราะว่ามันมีโปรตีน
อ๋อ
ทดแทนเนื้อสัตว์ได้เลยครับเชฟครับ
ครับผม ครับแต่ทางเหนือเขานิยมจะเอามาทำยำไก่ กับ ไอ้นี่แล้วก็ เอามากินกับพวก ขนมจีนน้ำเงี้ยวอะไรก็ได้ครับ
อ๋อ
สด
ที่เขาเน้นเอาหัวปลีมาทำกับยำไก่
ๆครับผมอันนี้เขาจะเอาเน้นสองอย่างนะครับ
ครับ
แต่อันนี้เน้นเอาต้นกล้วยทำครับ
ต้นกล้วยเนี่ยที่เหมือนกับเราเป็นต้นๆแล้วก็คือเอาเฉพาะข้างในใช่ไหมเชฟ
ใช่ใช่ใช่เอาข้างในครับ
อ๋อเหรอครับไม่เคยทานเลย
ครับผม อ๋อครับผม
ปกติทานแต่กล้วย
<laughs>
คือซึ่งวันนี้เห็นโหน่งบอกว่าเชฟก็คือจะทำเป็นเมนูเกี่ยวกับ
ต้นกล้วย
ต้นกล้วยว่าส่วนไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นอกจาก กล้วยที่เราทานแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
มันจะมีส่วนอื่นอีกที่สามารถทานได้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับใช่ครับอ๋อ
ก็เป็นสายพันธุ์ไหมเชฟหรือยังไงครับว่าแบบ
อันนี้เขาเรียกว่าถ้าเป็น
ได้ทุกชนิด
เขาเรียกว่า ของผมนี่เป็นกล้วยน้ำว้าครับ
ต้นกล้วยน้ำว้าอันนี้ที่เราทำเหมือนกับทำกระทงใช่ไหมเชฟใช่ไหมอ๋อครับ
ครับผม ใช่ใช่ใช่แต่ถ้ากระทงมันจะเอาทั้งหมดเลย
ครับอันนี้เราแค่นี้เหรอ
แต่นี่เอาแต่เอาไม่ว่ากระทงมันจะใหญ่กว่านี้ครับ
ครับ
แต่นี่เราเอาไส้กลางๆมาแล้วครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นต้นกล้วยมันจะขนาดใหญ่กว่านี้ อันนี้เรา
แล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงเชฟเฉพาะข้างในก่อน
เออมันก็
เฟื่อนๆไหม
ไม่เฝื่อนนะครับแต่มันก็นุ่มมันอร่อยดีนะครับ
เหรอครับ อ๋อ
เดี๋ยวคุณน้ำลองชิมดูครับ
ครับ แล้วทางเหนือเขามีความเชื่อหรือว่าเรื่องของประโยชน์ของข้างในไหมครับของ กล้วยตัวเนี้ยว่ามันช่วยเรื่องอะไรบ้างครับ
อืมเมื่อก่อนถ้าผมจำได้เด็กๆนะผมเห็นเขาให้หมูกินอ่ะ
อ๋อ
เอาเลี้ยงหมูแบบ
ให้เขาโต
ไอ้พวกเนี้ยเออครับให้เขาโตแต่ก็โตช้านะครับเป็นปี
อืม ครับ
แต่มันอร่อยเพราะ เวลาเรากินหมูที่เขาเลี้ยงแบบไอ้ตัวนี้เข้าไปอะจะหมูมันจะเนื้อหวานอร่อย ครับ
ครับถ้าผมเคยอ่านเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกโปรตีนนะเชฟนะ
อ๋อ ครับผม
เพราะว่าตอนหลังๆเนี่ยคนเราเริ่มหาโปรตีนแทนเนื้อสัตว์ทานกันก็
ครับผม ใช่ใช่ครับน่าจะ
ทานหัวปลี
อ๋อ
หัวปลีนี่แหละ
ครับผม
มีประโยชน์มากครับ
ครับ
แต่กรุงเทพหายากนิดนึง
ครับไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ทางเหนือมันเยอะครับ มันที่ไหนก็ปลูกง่าย
ครับ
ปลูกได้หมดครับ ปลูกแล้วมัน ไม่ต้องใช้อะไรมากมาย
นี่มีของเด็กไหมเนี่ยเชฟ
ฮะ
ผมทานเผ็ดเมื่อก่อนนะทานเผ็ดไม่ได้เลยแต่ตอนนี้ทานได้นิดเดียว
อ๋อ นิดเดียวก็เอาผสมต่อ
ผสมต่อโอ้
ได้ ครับเดี๋ยวน้ำซุปน้ำสต๊อกลงอีก
ปรุงใหม่ปรุงใหม่ โอ้ผักเยอะมากนี่ถ้าคนชอบผักนี่ก็ชอบมากนะครับมีทั้ง
ครับผม ครับผม
มะเขือเทศ
ครับผมชะพูอะไรนี้ ผักมันมีไหนนะผัก
วันนี้เมนูสมุนไพรเลยนะครับเชฟ
ใช่ผมครับวันนี้น้องโหน่งก็จัดเมนูสมุนไพร
เมนูสมุนไพร
ครับผม
คราวที่แล้วเจอเชฟชุมพลนะครับก็ได้ขอเชฟชุมพลในสิ่งที่อาจจะไม่มีใครได้ขอ ก็อยากทานอะไรที่มันดูแบบแปลกใหม่ผมขอเชฟชุมพล ทำไข่เจียวให้ทาน
อ๋อ
วันนี้เจอเชฟก็เลยต้องขอเชฟอยากทานไข่เจียวนะครับ
ไข่เจียวได้ครับได้ครับ
ไข่เจียวฝีมือเชฟ
ได้ครับได้ครับ ยินดีครับดีนะไข่มาพอดี <laughs> เดี๋ยวทำให้ครับ
ไข่เจียวลาบเนี่ยอร่อยนะ
ไก่ต่อ
คือถึงหมกยางเลยหมกยางไม่ต้อง
เออไปมอเตอร์ไซค์ไปดีกว่า
มอเตอร์ไซค์ไปดีกว่าที่ลง
มันหลงหลง นี่ยำยิงไก่นะ
เดี๋ยวปีหน้าก่อน